สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว seven knights ทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับกับ NutKaChi Channel นั่นเองครับ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปตีปราสาทนะ วันนี้จะเป็นปราสาทของ เอตัวอะไรวะวันนี้ วันนี้รู้สึกจะเป็นปราสาทของสไปค์ครับ อ่า คลิปที่แล้วเนี่ยผมตีปราสาทสไปค์ไว้นะครับ โดยที่ใช้ทีมของจูพี่และหลิงจิ้งนะครับ แล้วมาคลิปนี้เนี่ยจะพาไปตีโดยที่จะเปลี่ยนหลิงจิ้งออกไปนะครับ แต่ว่าเราจะเอาน้องเมย์ลงมาแทนนะ ผมจะพยายามทำคลิปให้ให้มัน ไปได้กว้างๆนะครับ ไม่ไม่จำเป็นที่จะจะต้องมายึดติดกับหลีจิ้งตัวเดียว และอีกอย่างหนึ่งคือเมย์เนี่ยปรับมาใหม่แล้วด้วยนะนะผมผมเลยคิดว่าอ่าตัวนี้เนี่ยน่าจะ น่าจะเอาลงลงไปได้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลองไม่ได้ลองนะว่า ว่าจะตีได้คะแนนสูงมากมากขนาดไหนนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ตีไปสองล้านแปดวันของเจฟอ่าก็เลยว่าวันนี้เนี่ยจะมาลอง ตีปราสาทของสไปซ์ให้เพื่อนๆดูกันนะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยนะสำหรับ skill passive นะ ถ้า skill passive เนี่ยเหมือนกันนะครับ หน้าแรกเนี่ยก็คือผมจะจัดด้านบนหมดยกเว้นเวลยี่สิบครับนี่ ส่วนหน้าที่สองนะ หน้าที่สองก็จะจัดด้านบนหมดเช่นกันครับ ยกเว้นเลเวลห้าสิบนะ อ่าเลเวลห้าสิบเนี่ยจะจัดด้านล่างครับ ส่วนหน้าที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละ ฟันปลาแบบนี้แหละนะครับ อ่า แล้วก็ต้องย้ำเตือนกันนะสำหรับ lead นะ เพื่อนๆชอบเพื่อนๆบางคนชอบลืมเปลี่ยน lead นะครับ lead ก็ ใช้สาย โจมตีเลเวลสี่สิบนะครับ ใช้สายโจมตีเลเวลสี่สิบเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยทีเดียว อ่า แล้วก็ ตัวที่ต้องมีนะ เดี๋ยวผมย้ำนิดนึงนะ ตัวที่ต้องมี ตัวกันสถานะตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือลาเนียนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีลาเนียเนี่ยก็ไปตามอาไปฟาร์มหา map ในในแบบ map ได้นะครับ แต่รู้สึกว่าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกลาเนียเนี่ยจะอยู่ map อ่า map ที่ห้าหรือ map ที่หก อ่า จะอยู่ map ที่หกครับ จะอยู่ map ที่หกนี่ map ที่หกนี่นะลาเนีย นี่นี่ เพื่อนๆสามารถมาฟาร์มหากันได้นะ ถ้าไม่มีนะครับ อ่า ต่อไป แอบนี่ครับ น้องเมย์ของเรานั่นเองนะ เมย์ไหน ปืนกลแรงเฟอร์ แรงจริงๆ สักยันมหาอุดชัดๆ อาวุธผมใส่สองเร็ว อ่ะหนึ่งเร็วหนึ่งคลินะครับ ส่วนเกราะเนี่ยจะใส่บล็อกกับเลือดนะหนึ่งบล็อกหนึ่งเลือด อืม ส่วน gem นี่ก็จะ ดูดเลือดกับ อัตราบล็อกเช่นกัน อ่า ให้เขายืนทนทนถึกๆนานๆ นะ แล้วก็ให้เขาดูดเลือดไปในตัวจะได้ยืนนานๆ อ่า ผมก็จะย้ำเตือนนะสำหรับ passive ของน้องเมย์นะครับ passive ของน้องเมย์เนี่ยก็คือ ให้อัศวินในทีมเนี่ยได้รับ buff ลดค่าความเสียหายทางกายภาพเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า คือ ตัว monster หรือบอสโจมตีมาเนี่ย เราจะมีอ่า การต้านทานความเสียหายทางกายภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เพิ่มโอกาสติด critical ให้แก่อัศวินในทีมทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้ถือว่า ได้สองอย่างใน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  ใน passive เดียวกันเลยนะ ทั้งถึกขึ้นและเพิ่ม cri ด้วยนะครับ อ่า ต่อไปมา skill ปืนกล อ่า skill ปืนกลเนี่ยนะครับ จะลดพลังโจมตีและค่าความเสียหายของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานสอง turn อ่า ทำให้ <coughs> เป้าหมายเนี่ยโจมตีเบากว่าเดิมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อืม นะครับ แล้วก็แต่ว่า skill สองอันเนี้ย ทั้งปืนเป็ดและปืนกลเนี่ยมันเป็น debuff นะ อ่า อ่า แล้วก็ต่อไปนะครับ ต่อไปคือ เอ่อ ปืนเป็ดนั่นเอง ปืนเป็ดเนี่ยลดโอกาสติด critical ของเป้าหมาย ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือมัน คือ monster หรือบอสเนี่ยโจมตีมาเนี่ย ติด critical อัตราติด critical ของบอสเนี่ยลดลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะ ถึงสอง turn นะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ปืนเป็ดเนี่ยโจมตีทะลุ def นะครับ ไม่สน def อ่า ต่อไปก็เอสนั่นเองนะ เอสก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่สองเร็ว เพราะเอาลง พี วี พี ด้วย แล้วก็สอง หนึ่งเลือดหนึ่งบล็อก อ่า ส่วน gem ก็ตอบโต้ ดูดเลือด บล็อก อ่าครับ อือหือ อือหือ ต่อไปนะ ก็เป็นเดนโลน นะครับ เดนโลนนี่ประโยชน์มากมายก่ายกองจริงๆ ผมทำสี่สิบตัวแรกผมไม่ผิดหวังเลย อ่า อาวุธที่ใส่ผมก็ใส่เร็วนะครับ หนึ่งเร็วหนึ่งคลินะ นะ ส่วนเกราะเนี่ยจะใส่ หนึ่งเลือดหนึ่งบล็อก อ่า หนึ่งเลือดหนึ่งโต้ gem ก็จะ crit damage ดูดเลือดนะ อ่า แล้วก็ critical rate อัตราการเกิด critical เพิ่มขึ้น อ่า ตัวนี้นะครับ อ่า มีประโยชน์ก็คือ boost damage ให้กับอัศวินในทีมเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ เพิ่มค่าความเสียหายของอัศวินในทีมทั้งหมดมากขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสายโจมตีและสายเวท ต่อไปนะ ต่อไป น้องจูพี่ของเรานั่นเองนะ จูพี่เนี่ยใส่สองเร็วนะครับ จะได้ยิงซอยๆ ยิงชน ยิงโหดๆ ยิงอย่างเดียว อ่า เกาะก็ใส่สองตอบโต้ ส่วน gem ก็ดูดเลือด แล้วก็ gem damage แล้วก็ gem อ่า critical นะครับ gem gem crit damage นั่นเอง เพิ่มค่าความเสียหายจาก critical อ่า อ่าผมจะพาเพื่อนๆไปยิงกัน วันนี้ผม อ่า วันนี้ผมกะว่าจะเอาไอรีนเนี่ยมาทีหลัง ยืมไอรีนเอานะครับ อ่า อยู่ไหนเอ่ย อ่า เดี๋ยวเราจะไปตีปราสาทกันเลยนะ
For the seven knights.
ยังไงปราสาทสไปค์ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอาตัวกันสถานะลงนะครับ ไม่งั้นเราจะแข็งกันหมด แข็งปักกันหมดเลย เล่นไม่สนุกเลยถ้าโดน ถ้าโดนแช่แข็งกันนะอ่า ผมจะมายืมไอรีนนี่ วันนี้จะมายืมของไอรีนของคุณอะไรเนี่ย คุณ คุณโอ๊ตนะครับ อ่า ไอรีนสี่สิบ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึง ปึ๊บ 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 โอเค พร้อมละ งั้นไปลุยกันเลย ฮึบ อ่า ผมเข้าไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันผมจะเอาทีมนี้ลงตีให้เพื่อนอีกทีนึงไป เดี๋ยวผมจะกด skill buff ของจูพี่เนี่ย wave ช่วง wave สองนะ ก่อนก่อนเข้า wave สาม ผมจะไม่กดตอนนี้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะหมดเร็ว และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า วันนี้เนี่ย นิดนึง เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่า เราจะไม่ใช้ skill ของเมย์ก่อนนะ วันนี้ เราจะรอให้ตัวลาเนียเนี่ยตายก่อน แล้วค่อยใช้ skill ของเมย์ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตัวลาเนียไม่ตายเนี่ย แล้ว แล้ว turn มันจะ มันจะไปไกล อ่า เดี๋ยวมาถึงปุ๊บเนี่ย เราก็จะ สอยแผงหน้าก่อนทั้งแผงเลย อืม เนี่ย เราติดตีติดคิดค่อนง่ายนะครับเนี่ย อ่า โอ้ ไม่ตาย ใช้ skill ของ เอส ก่อนเลย แล้วก็โจมตียิกๆเลย ยาวๆไป จริงๆลาเนียเนี่ย ไม่ต้องใส่เกราะมาให้มันก็ได้นะ ผมดันใส่เกราะมาให้มัน จริงๆปล่อยให้มันตายเร็วที่สุดยิ่งดี เดี๋ยวผมยิงยั่วมันแล้วกัน ให้มัน เข้าไปโจมตีลาเนีย อืมทิ้ง อ่า โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากลาเนียตายเนี่ย เราก็จะ ยิง skill debuff ของของเมย์เนี่ยใส่ไปเลย แล้วเราก็จะเร่งทำ damage ยาวเลย อ่า buff ของจูปี้หมดละ แข็งไหมไม่แข็งอืม อย่าลืมดูนะครับ ดักดู debuff บนหัวของตัวบอสด้วยนะ ถ้า buff หมดเนี่ย หรือว่าใกล้หมดเนี่ย เรารีบเติมนะครับ ผมยังไม่เติม ผมรอให้ใกล้หมดกว่านี้อีกนิดนึง หมดพอดี ไอรีนแข็งไปแล้ว ปล่อย ปล่อยเขา เนี่ย ดูพี่ยิงสามทีติดเลยครับ นี่คือข้อดีของการใส่สองเร็ว จะเร่งทำ damage ได้รวดเร็วมาก ปิ้ว ใครใครที่เล่นเล่นจะเล่นตามคลิปที่ผมรีวิวนะครับ ยังไงก็ต้องแนะนำว่าให้ใช้เจมดูดเลือดเป็นหลักนะ สิ่งที่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องมีเนี่ยก็คือเจมดูดเลือดนะ หาถ้าหา ห้าดาวได้หกดาวใส่ได้จะดีมากครับ ส่วนตัวผมเนี่ยหารู้สึกจะเป็นหกดาว แทบทุกตัวแล้วมั้งเกือบเกือบ จะทำให้เราตีได้ เราคือเราเร่งทำ damage ใน turn แรกๆได้ดีได้ดีมากๆ จะได้ไม่ต้อง buff บ่อย เนี่ย มันสับดูดเลือดมันก็เต็มแล้วเนี่ย เดนโลเลยเลือดยังเลือดเต็มอยู่เลย อ่า ไอรีนหายจากน้ำแข็งแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่ให้ไอรีนโจมตีนะ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะตาย อ่ะ buff หมดละ อ่า buff ของของตัวเมย์หมดเนี่ย เราก็เติมใส่ไปเรื่อยๆ อืม ไอรีนแข็งไปอีกแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราปล่อยให้ไอรีนแข็งไป ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขา เอาเป็ดหมด เป็ดหมด เข้า turn ที่หกแล้วนะครับ อ่า เอาหายจูปี้แข็ง เบงกรรม อ้าวแข็งเลย เอ็ดแข็งไปแล้ว อืม แข็งกันหมดเลย ผมเปิด skill อัตโนมัติก่อน โอ้โห แล้วเมย์แข็งด้วยสิ แข่งกันหมดเลย เอาแล้วครับ มันแปลงร่างละ ตาย เออ ตายเลย อืม
But I also don't want.
ได้ล้านสี่เองวันนี้ อืม ผมคิดว่าวันนี้มันใช้เมย์คงไม่ไม่ไม่ work เท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับหลีจิ้งนะ แต่ว่า อ่า ถ้าใครยังไม่ยังทำหลีจิ้ง ยังยังหลีจิ้งยังไม่พร้อมเนี่ย ก็และแล้วมีเมย์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทางเลือกนะครับ ในการเอามาลงมาตีปราสาทนะ ก็ได้คะแนนอยู่ประมาณล้านล้านสี่ล้านห้าประมาณนี้ครับ นะครับ อ่า ก็จบกันไปนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับ ของ ปราสาทสไปค์ในวันนี้นะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดี คลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กันได้นะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ NutKaChi Channel ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ